พี่น้องเอ๋ยเดือนเมษาผ่านพ้นเข้าสู่พฤษภา เลิกเวลาวันดีซุ่มเย็นบ่มีฮ้อน เฮือนหอนอนในมือนี้ถือเอาเลิกวันดีขึ้นเฮือนใหม่ บางเฮือนเอาลูกไผ่มาไว้ใส่ลงเฮ็ดนา ตามตำราบอกไว้เดือนหกออกใหม่ เลิกดีของไทยถือกันมานานแล้ว เฮ็ดแนวใดก็ตามฮีตตามข้องมันจังแมน ย่อยกแขนผูกฝ่ายให้เจ้าได้แม่นซุ่มเย็น ให้เจ้าเป็นผัวแก้วเมียหักข้องเฮือน วันเดือนปีเปลี่ยนผันอย่าได้ไล่ล่าห่าง ให้ซอยกันเก็บสร้างครอบครัวอบอุ่น สาธุบุญซอยอยู่พลาเจ้าให้หุ่งเฮืองพุ่นเด้อ สวัสดีครับพี่น้องนะครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับสวัสดีวันแรงงานแห่งชาติเด้อนะครับพี่น้อง บรรยากาศเมื่อนี้นะครับเป๋เป็ดปานบุญบังไฟเลยทีเดียวนะครับ โบยหลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาครับ นำคักนำแน่สอดแจ้งครับไข่แน่ตะพูได้ซ้ำเศร้า บรรยากาศเมื่อนี้ครับหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติเป็นกำลังแรงใจให้เด้อผู้ใดที่ใส่แรงงานนะครับ ผู้บ่ใส่แรงงานก็เอางัวเอาควายมาขาย นะครับมีทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับมื้อนี้บรรยากาศคึกคืน ยังกึมคึมครับยังกึมคึมคาดว่าจะน้อยฝนสีหยดลงมาอีกนะครับ ควายหลายแห้งด้วยนะครับมื้อนี้มองโดยสายตานะครับประมาณจัก สามร้อยตัวเดี๋ยวพาพี่น้องไปเปิดราคาชมราคานะครับกับบรรยากาศคึมๆแนวนี้นะครับกับบรรยากาศเป๋เป็ดแนวนี้ครับกับบรรยากาศลุยขี้ตมแนวนี้ กับบรรยากาศบ่ฮ้อนครับมื้อนี้แดดบ่ออก ครับ ในห้อยหน้าตาสดใสครับ ถึกใจราคาปุ๋ยขึ้นมาจัก เดี๋ยวพาไปถามราคาเด้อนะครับพี่น้อง เอาควายหลายเปิดในเบื้องตัวแรกครับ ควายงามคนรอของไง
ครับ
แม่สาวครับใส่ได้เลยสีทอง แข้งขาครับ ไงก็ว่ามันเงากกบกนะครับ กกหางครับ ลูกยังละหัวหน้า
ลูก น้องคู่เฮานี่ล่ะ
บ่มีเสือมีสายวะ
ยังมีเสือมีสายแต่ว่ามันงามนี่ล่ะ
ว่ามันงาม
ครับ
ใบหลอดบ่มีบ่
ใบหลอดตัวสมมีครับ
ใบสมมีบ่
ครับ
คือควายตัวนี้สมมาแล้ว
ครับ
จักเดือน
สามเดือนครับ
ประกันให้อยู่บ่
ประกันครับ
กับราคาเท่าไหร่
ราคาแสนหาครับ
แสนหาเด้อนะครับราคาห้องประกันทองสามเดือนใส่ใบหยังพ่อ
ใบเพชรเจริญครับ
เอา ไผมากเด้อนะครับ ควายงามๆ ไปกินหญ้าฝ่าไม้ฝนไม้หญ้าปง สูงประมาณร้อยสามสิบห้าถึงครับ เนื้อโตดีแข้งขา ไม่เสือควายใหญ่ได้ละ
ครับ
เบิ่งเบิ่งแล้วนะครับ ใบหูฟอนล่ำเล็กน้อย
ครับ
สามอ่องข้อ กกหางใหญ่แห้งนะครับเอาให้เบื้องหน้าตา ตาแต้มสองขวัญคูใต้คิ้วใต้ตา อ่าขอเกาเสือกไหม
อืม
สามอ่องข้อเด้อนะครับจางๆหัวใหญ่แข้งขาดีนะครับประกันทองอีกต่างหากเบอร์มาพ่อ
ครับศูนย์หกห้าครับ
ครับ
สองหนึ่งสอง สี่สามหกสี่ครับ
บ้านได้บาทนี่
บ้านหนองคู่ครับ
บ้านน้องคูวาริน
วารินครับ
ครับผมเอาไผ่มักควายสีงามๆอยู่มักต่อเอาครับประกันสามเดือนใบหลอดมี ส่งใส่ได้เลยนะครับ สามอ่องหมดเด้ออยู่ข้อมันนะครับเอาขอบคุณพ่อ
ครับครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ทายตัวควายแพงมือนี่แพงก็ซื้อขันมักนะครับ
แม่น
ขันบ่มักหมื่นแปดก็อย่าไปซื้อ
แม่น
เสียดายเงิน
แม่น
เท่าไหร่หัวหน้าว่าไป
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าครับท่องบ่
บอครับกว่าปีกว่า
ซื้อ ควายปีกว่านะครับห้องไปที่สองแสนห้านะครับ ยังเยกบาทนี่ สองแสนห้ากับความสูงหลายวันนี้
ร้อยสามสิบสามบวกครับ
เอาแข้งขาครับลูกของยัง
เบิกลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มเดินนะครับใบมีบ่
มีครับ
เบิ่งกกหางนะครับพุ่น ครับกกหางไง เครื่องไงแถมเหาเลี้ยงเป็นงามๆเลย ประกันให้ทุกอย่างเนาะ ขาทกขาถอนเหาเด้ประกันอยู่วะ
เขาว่าประกัน
เหาว่าประกันนะครับแล้วแต่สิขาทิมว่าขา
เขาแถม เขาแถม
แข้งขาดีใหญ่ดีนะครับ
ตัวเถิกสี่หมื่นแปด
ลูก เบิ่มเบิ่มเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
ลูกเบิ่มนะครับเบิ่มอีหยังล่ะ
เบิ่มพันดาด
บ่ นึกว่าเบิ่มเบิ่ม เบิ่มพันล้านนะครับใบหลอดมี
มีครับ
ห้องสองเขาได้ก็
สองแสนห้าครับ
สองแสนหาฟังบ่ผิดนะครับเด่นเด่นเด้อนะครับตัวนี้ จุดเด่นเด่นก็คือบักวินข้อนะครับ เป็นง่าสร้างอย่างงามเลย
กระดูกครับ
เด่นเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คนขายรูปรอ ใหญ่ดีอยู่นะครับแข้งขาเนื้อโต อีกตัวหนึงเนี่ย
ตัวผู้ครับตัวผู้
ว่าไปเท่าไรครับตัวผู้
สี่หมื่นแปดครับ
เอา สี่หมื่นแปดครับตัวนี้ก็ซื้อว่างามเหมือนกันเด้ตัวผู้
ต่อไรครับเด็กหน่อย
ต่อได้เล็กน้อยได้ครับอ่องข้อมี บักงามเลย ทุ่งเท่ามี ตาแต้มมีแก้มจ้ำมี ขาใหญ่ดีลักษณะได้ หางใหญ่ท้ายต้นต้น เสื่องหมดท่านเป็นเนาะ
ยั่งครับกว้างเขาจะปีไป
ปีปลายเสื่องหมดท่านเป็นนะครับเป็นแต่คนจู
เครื่องเป็นแต่คน
สี่แปด
ครับ
ต่อได้นิดหน่อยว่าใส่เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
หกห้าเจ็ด หนึ่งห้าสี่เจ็ด
บ้านพิกัด
เสียงใหม่ครับ
สีเมียงใหม่เด้อ สองหาตัวเมีย ลูกเบิ้ม กับตัวผู้นะครับสี่สิบแปด งามทั้งคู่คนขายก็รูปรอ ต่อได้ต่อได้เบิ้มือนะครับ
อะไรเบิดมือครับ
ต่อเทอละสิบบาทเอาทายสองแสนหาแล้วหูพึ่งนะครับแพงโพดว่าสันสมราคามันล่ะเอาเบิ้งถึกเสือกสันว่าราคาน้องไป
สองหมื่นห้าครับ
เอาเอาต่ำๆสองหมื่นห้า จะอยู่ท่าไปไทยสองพันห้าจักหน่อย สองหมื่นห้าเด้อนะครับผู้เนาะ
ครับผม
ผู้พันใดพันเตี้ยอยู่วะ
พันเตี้ยครับ
ส่งเตี้ยๆจักหน่อยนะครับร้อยยี่สิบห้านี่แหละความสูงนะครับ มันจะเสื่องถึงเขาอยู่บ่ล่ะ โจมใส่เอาก็แล้วกันถ้าอยากเอาไปเฮ็ดพอพันนะครับกระสันการคุณลุ้มให้ตัวแม่จักหน่อยเนาะ
ย่างมันครับ
อ่าครับผม สองหมื่นห้าครับ สูงร้อยยี่สิบห้านี่ละงามดี แข้งขาใส่ได้เทึกเนาะ
ครับผม
ตัวเตี้ยจักหน่อยแค่จักหน่อยนะครับหน้าตา พอเลี้ยงพอเล่มหญ้าอยู่ ซื้อไว้ไม่เท่าจุงเลนเนี่ยพอเล่นเรามีควายน้ำ
ซื้อ ซื้อไปใส่หญ้าครับ
ใส่เบอร์มาบอกละ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับ
หกสามสี่ แปดหนึ่งสี่สี่
บ้านไหนเนาะ
ตะการครับ
ตระการพืชผลเดินนะครับนี่คนขายรูปล่อๆนี่วัยรุ่นอยู่ เสื่องโมท่านเป็นคนนั่นควายนั่นก็เสื่องโมเป็นบ่ได้ดอกเบิ่งล่ะเตี้ยแห้ง
หา หามาเบิ่งติครับเสื่องบ่เป็น
ฮะ ใช่ปะ
หามาเบิ่งครับ แต่ว่าเสื่องบ่เป็นครับ
คนนี่วะ <laughs> ข้อมบ่ครับเท่าไรครับ
เก้าห้า
ฮะ
เก้าหมื่นห้า
เก่ามือนาครับแม่คมลูกผู้หรือแม่
ลูกแม่
แม่ตัวที่เท่าไร
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองครับตัวแม่แม่โคมห้องไปเก้าสิบห้าครับลูกไม่ใบอยู่วะ
ว่า
ลูกผสมบ้านนะครับ แข้งขาดีเด้อลูกมันนะครับ สีทองบ่คือแม่พ่อมิตร สองขวัญจับหนา ถุงเท้ามีอ่องข้อมี เด่นๆไปอยู่ที่ลูกนะครับ โคมนี่พ่อมันห้องไปเก้าสิบห้านะครับ
ต่อรองเลย
ต่อรองได้ ราคาควายไปอยู่ที่ลูกนะครับเก้าหมื่นที่เหลือห้าพันอยู่ที่แม่นะครับ ลูกที่สองแม่สูงร้อย สามสิบกว่ากว่าสามสิบสามนี่ละเอา ประกันให้อยู่นะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่มีท้องอีก
แม่สมแล้วเด้อนะครับ ขึ้นรถมาดากบาทจักหน่อย ใส่เบอร์มาครับพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งสองสี่ห้า สองแปดศูนย์
บ้า บ้ามาเลยบ้านได้พ่อ
กูได้เขมราชเขมราช
เอามาจากเขมราชเนาะ
แม่น
มักโทรหาเด้อนะครับต่อร่องได้
ต่อรองได้
แม่โค้มลูกแม่งามๆเด่นๆมาอยู่ที่ลูกนะครับ แม่อ่างไงดีแข้งขากับ พ่อใส่ได้นะครับลูกที่สอง สามในท้อง ผสมโตเก่า ครับพ่อขอบคุณครับ เท่าไหร่ล่ะคุณฮะ
ห้าเจ็ดคู่นี่
ขายคูเด้อนะครับ
ขายคู่คือเกิบนี่
ขายคูคือเกลือบนะครับห้าสิบเจ็ด
แม่น
ผู้ทั้งสอง ผู้ทั้งสองนะครับอ้ายน้องขายคู สูงไล่เลี่ยกันนะครับ เกือบร้อยสามสิบทั้งคู ควายรุ่นๆเนาะ
แมน
เอาหน้าตาเด้อนะครับ สีมันใส่ได้อยู่เด้อนะครับสี ทองทอง ธรรมชาติครับบ่ได้ย้อม อาบน้ำมาแล้วบ่ได้เกลือขี้ตมสะอาดสะอาด
เออ ขีขีตาขีตาก็บ่มี
ห้าสิบเจ็ดบ่
แมน
ห้าสิบเจ็ดก็ตกตัวละบ่ถึงสามหมื่นนะครับ
บ่ฮู้ไล่เอาเพราะว่าบ่ได้เข้าโรงเรียน
เอาให้เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบนี่ละเอา ส่งเป็นแล้ววะหัวหน้า
บ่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 เซิง
คนขายนั่นแหม คนขายน่ะ
แต่แต่ว่าคนเพิ่นเซิงเป็น
คนคนคน
เออ เอามาโลด
เอามาโลดวะ
เออถ้าเขาบ่ได้เอาแม่มันเขาต้องขวางเบิ่ง
โอ้ ตายวะหวานนี่
เขาทั้งจงไม่ได้ต้องเขาทั้งหวง
มึงอย่าเจือกันเขาทั้งขวาง <laughs> เออ ใส่เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ค่อย ครับ
สองห้าเก้า
ครับ
เก้าห้าเจ็ดเจ็ด
อ่า ควายเป็นรุ่นเด้อนะครับควายเสื่องเป็นบ่เป็นบ่หูแต่ว่าคนขายชำนาญการเขาทั้งขวางได้
เออ
ไทยคนน้ำแน่ไทยเอาคนน้ำแน่ไทยตะกล้วยไร
ครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับบ้านนี้ล่ะบ้านนี้ล่ะ
โอ้ยอยู่ไกลอยู่
บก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 
อยู่ไกลอยู่นะครับมักโทรหาควายเพิ่นเด้อ
ถล่มเลยครับ
แยกอยู่วะแยกอยู่วะ
ถล่มนี่ละ
บ่แยกขี้ข้านขายข้านเว้าหลายเที่ย
เอา
ขายเที่ยเดียว
เอาเอาเอาครับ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 ได้ได้ได้เบิ่งควายหน่อยเด่นๆนะครับงามๆหมายถึงเข้านะครับเปลี่ยนให้งามๆเลย เนื้อโตครับ
งามหอดตัวนะตัวตัวงามเบิด
โอ้โตก็งาม
เออ
สีงามครับแข้งขาใส่ได้ค่อยหน่อยเด้อนะครับ
เปิดไว้สามหมื่นสองครับ
ค่อยหน่อย เปิดไปสามสิบสองนะครับ สูงประมาณร้อยเศร้า สีป้าเขาทาแห้ง สีตรงท่องหน่อยๆจึงเชื่อง ขวัญจับหนาเลยนะคุณแม่
ครับครับครับ
ขวัญจับหนานะครับ สนเข้ามาใหม่ๆตัวนี้
เปลี่ยนเข้าซื้อๆบริสวนใหม่เปลี่ยนเข้าครับแมนแมนแมนสวนนวลแล้ว
โอ้เปลี่ยนเข้าใหม่ งามอยู่นะครับใส่เบอร์ในหัวหน้า
ศูนย์แปดแปด
ครับ
สามสี่เจ็ดสองเจ็ดแปดหนึ่ง
บ้านได้ล่ะ
สะพือตะการครับ
เอามักโทรหาบันเดอร์นะครับต่อเอาจากได้นะครับ งามอยู่นะครับ ควายน้อยๆตัวบ่ใหญ่นะครับ เอาใส่รถเก๋งหนารถเมื่อไรเนาะ
แมนอยู่ครับใส่ไทยมอเตอร์ไซค์ก็ได้
โอ้เอาครับครับ ถ้าอยากได้เฮ็ดเอา เอาเข้ามาวงด้านในนะครับสี่หมื่นสองคนมาเปิดไว้แม่สาวน้อย
ไว้ ครับ
ขาวดีนะครับ ขน บ่มันงอกบ่มันเถาเนาะ
เมียน
เออครับขาวดีสะอาดสะอาดอาบน้ำมาแล้ว
เมียนครับ ล้างให้เรียบร้อย
ล้างเรียบร้อยนะครับขี่บ่มีติด หัวหางามใส่ได้นะครับ เอาเขาว่าท่านได้ขาเด้อเขามีน้อยหนึ่ง
เอาไปขาวเองเหรอ
โอ้สีมัน
งามครับ
อ่างมัน
เงาอาดลาดสี่สองครับ
สี่สี่สี่สองบ่
เปิดไว้สี่สอง
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเลยเนาะ
อะไรครับ
ครับใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
เอา
หกหกแปด
ครับ
เจ็ดสองศูนย์สี่
ควายแม่สาวหน่อยเอาไปเลี้ยง เอาไปสมเอาเองเนาะ
เมียนครับเอาไปสมมาเอง
คนขายว่าได้สมให้
โอ้อยากไปสมอยู่ครับ
ครับ
แต่สมแต่ผู้หญิง
<laughs> ครับครับขอบคุณครับ
ผู้สาวงามมาๆพัวพันนี่ล่ะสิสม
ลูกบอกนะ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกใหญ่ๆครับ
เออ
ผู้หรือแม่ลูกมันคือใหญ่แท้
ลูกผูลูกผูเก้าเดือน
จักลูกเสื้อยัง
ลูกเสื้อคางบ้านตัวอยู่ในท้องจังสมดาวเหนือ
ในท้องดาวเหนือซื้อสองเอาไปรุ่นสามลูกผู้
เออ เออตรวจท้องเอาเลยจะให้เอาเมื่อ
ราคาเท่าไหร่
ราคาแสนสี่
แสนสี่เด้อนะครับตัวนี้
เออประกันร้อยหะร้อยสามสิบห้า
ประกันความสูงที่ร้อยสามสิบห้า
เออให้ลูกให้ลูกบ่งามให้ลูกบ่งามเอามาส่งขึ้น
อ่างบ่โอ้ย เออ
แถมให้อีกหนึ่งหมื่น
นั่นเอา ฟังเงื่อนไขเด้อนะครับ
ฟังรอดเงี้ยนไขนะ
ลูกที่เท่าไรนั่นง่ายๆนั่น
ฮะ
ลูกตัวเท่าไร
ลูกมันตัวที่สอง
สามในท้อง
สามในท้อง
สามในท้องเด้อนะครับประกันร้อยสามหาขึ้นความสูง
เออ เออเล็บยังดีเบิด
บ่ถึงให้เตะดากพะนะ
เออ
ลูกนะครับผู้
เงาลูกผู้
เอาเบิ่งการใจลูกก่อนนะครับแข้งขาลูก
เออบังการใจลูก บังการใจลูกซะก่อน
ลูกใหญ่แห้งเบิ่งครับกกหางลูกมัน
แมน เออ
ใหญ่นะครับว่ามันกกเผา
หน้าตามันก็ดีว่าเจ้าของมัน
เออเอาว่าเอาแนวไรจะสิได้ขาย <laughs> ใจลูกงามเด้อนะครับ
อืม
หน้าตาลูกนะครับ ว่ามันใบหลอดลูกมัน
แม่นขนาดลูกค้างบ้าน
ใจมานะครับ
บัดที่
ควายบ้านๆเบิ่งแข้งขาลูกมันครับ
บัดที่ดี บัดที่ดีสมใบสมหลอดแล้วบัดที่ดี
แต่ว่าในท้องมีใบหลอดนะครับ
ลูก
กับราคาสิบสี่เด้อ
ดาวเหนือ ดาวเหนือ
ใบหลอดดาวเหนือ
อืมให้
ใจลูกงามเด้อนะครับ
ให้
ใจลูกบ่งามเพิ่นให้เตะแถมให้อีกหมื่นหนึ่งนะครับ
อืมเตะก้นอีกรถบาทหนึ่งนั่น
เบอร์มาครับพ่อ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
สิบ เก้าห้าห้าเก้าหก
เบิดแล้ววะ
เบิร์ดเลยดิ
เอามักโทรหาบ้านได้พ่อ
ครับบ้านขามใหญ่ดอนกลางพุละ
ครับผม
ฟังเมืองอุบล
เด่นๆไปอยู่ที่การจ่ายลูกเด้อนะครับ
แมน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 
ตัวนี้ผสมบ้านๆในท้องยังมีใบหลอดนะครับ
เบิ่งตัวเบิ่งเบิ่งไปอยู่ข้างในมีใบมีหลอดไปที่นี่
เอาแต่ผู้ใดอยากรู้ว่าลูกงามบ่นะครับก็มุดหัวเข้าไปเบิ่ง
เบิ่งเอา เบิ่งเอาต่อกันจบที่นาคอก
บ่ จักเดือนล่ะใบหลอด
ออก สิงหา ในห้าเดือนหกเดือนแล้ว
เอา ประกันท้องให้พร้อม
ประกันให้เลยไปตรวจท้องซะก่อนจังให้เอา
กันท้องพร้อมนะครับ ทั้งประกันท้องทั้งประกันลูกงาม
เนอะ
โอ้ประกันคักประกันแน่เจ้าประกันสั้นหนึ่ง
ประกันวัตยานประกันสั่นหนึ่งเลย
สั้นหนึ่งเลยนะครับกับราคานี่
แม่น
มักต่อได้อยู่เนาะ
แม่น
เอาต่อได้นะครับ
เอาจบกันที่นาคอกอะไรก็คุยกันได้
เอาขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผม
บรรยากาศตลาดควายนะครับด้านนี้ในวันแรงงานแห่งชาติเด้อนะครับ ในห้อยเก้ากับจูงสองจูงสาม ในห้อยไม่กับจูงผู้เดียว ครับผู้ส้มกับยางเหยียบขี่เป๊ะเป็ด เอาได้ครับ ฝนตกเด้อนะครับขีดตมจังน้อยหนึ่ง นี่คือตลาดควายครับมันเป็นล้านบุญนันหก เท่าไรละพ่อนี่
สี่หมื่นกว่า
บ่ ถือสองตัวทั้งหน้าทั้งหลังเลยบ่
แม่ตัวละสี่หมื่นห้า
โอ้มีเบอร์อยู่บ่
บ่มีบ่มี
เบอร์บ่มีนะครับในหอยรุ่นเก่ามีแต่อินสตาแกรม เอาเบิ่งควายนี่น้อยนะครับเบิ่ง
เออแม่สาว แม่สาว แม่สาว
เบิ่งตัวใหญ่ราคามันแพง
แน่นแม่สาวน้อย
แพงหลายเงินบ่ถึงเบิ่งตัวน้อยมันหาเงินพอเงินพอกัน เท่าไหร่ล่ะหัวหน้า
แม่ละสามหมื่นเก้าต่อรองได้
โอ้
แม่สาวเบิด
โอ้เอา สามหมื่นเก้านะครับลักษณะเด่นๆแข้งขาใส่ได้อยู่เด้อนะครับ
แมน
แม่สาว
ดอกด่างรับประกันเบิด
ร้อยเศร้านี่ละ
แมนแมน
ครับ หางครับใหญ่ดีอยู่
เออเบิ่งเอา
อาบน้ำอาบในมาแล้วครับ
เออ
ไล่ละสามสิบเก้า
แมนต่อรองได้เยอะเบิด
ต่อรองได้นะครับตัวนั้นสูงกว่านิดนึง
แมน เออมิดไป
ครับแต่ความหนาความใหญ่ใกล้เคียงกันนะครับ
ไปเอาที่เราเถอะ มึงเถอะเอาที่เราไป
เอาให้เบิ้งท้ายเบิ้งหลังแล้วนะครับ
ก็จะให้ข่อยจักบาทเอา นั่นนั่นข่อยที่เขาบ่ตัวเราที่เขาหกพัน
หน่อยๆงามๆ สามอ่องข้อเด้อนะครับแม่นี่ขวัญ
เออว่าจะให้เจ้าอยู่ แมนแมน
มีอยู่นานะครับ
ดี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  ดีเบิด
ตัวนี้ก็ดีขึ้นกันนะครับ
อืม
ใส่เบอร์มาหัวหน้า
แมน
ครับ
ศูนย์อืมศูนย์แปดแปด
มีแต่ตัวงามแต่เงินมาหอด
สี่เจ็ดสองแปดสองหกแปด
ครับ ราคาเอาเท่าไหร่นี่
เออ ราคาเอาบ่
ต่อกันนะ
ต่อบ่เอาราคาเอาตัวละห้าพันห้ารถ
ครับ
เออ แมน
โอ้โห
รถบักหลายรถอะบ่รถน้อย
ปาดโท เอา
เออ
โทษโทษพี่น้องโทษ
บ่รถน้อยดอกรถบักหลายเลย
งามงามอยู่เด้อนะครับเสื่องมาท่านเป็นเนาะ
ย่าง
เป็น คนจูงนี่พ่อบ่ต้องถาม จะบอกว่าเอาเขาทั้งขวางก็ทั้งผุนเด้ทั้งผุนว่าเอาเขาทั้งขวางก็ได้
เออ
โอ้ครับบรรยากาศนี่นะครับมีการซื้อขายเกิดขึ้นอันมองควายพ่อใหญ่แตะ
เออพอจะแต่ขายควาย
ขายอะไรพ่อใหญ่ขายอะไร
สามหมื่นหนึ่งพัน
รถที่เขาเราบอกค่ารถค่าล่า
หมดแล้วห้องห้องเออเออสามหมื่นห้าพุ่น
จะจะว่าผิดบ่ขึ้นรถอีก
โอ้ยพ่อแล้วมันดุดูมันบ่ได้กินขนมก๋วยเตี๋ยว นับเงินอยู่ผลนับเงินให้พญาเตะ
ลุบจังไหนขายอยู่ตลอดมื่อนี้มาอีกตัวพ่อ
วันนี้มามาหา
มาหา
เขาก็ได้สอง
เท่าไรได้สอง
ยังอยู่สาม
เอาละเอาละเยาข้างหลายเขาสิว่าเป็นปอบ
โอ้ยสิไรยังได้ตัวละ
ขายยังได้เท่าละห้าตัวหกตัวหมูเขาขายว่าไร
สองร้อยเขาได้อยู่นี่ โอ้ย
เอานี่นะครับ
โอ้ยพ่อจะแตะสี่แสน
พ่อใหญ่แต่รับเงินนะครับ
เออนับเงิน
เอาไม่มาคนวะ
เอาไม่ไปสักก่อน
เสียเอาเงินคนวะโอ้เอา บรรยากาศเดินนะครับสดสดจ่ายกันสดสด ตัวใดตัวใดตัวนี้บ่ บ่ งามดีอยู่เด้อนะครับสามอ่องข้อ เอานะครับมาแล้วในห้อยขึ้นลูกใหม่ ขึ้นลูกเก่าเบอร์กับบ่มีไล่กับบ่มีอินสตาแกรมกับบ่มี ขึ้นลูกใหม่ครับมาขายควาย มาฝึกไว้เท่าไหร่น้องละ
เจ็ดสิบหกจ้ะ
ฮะ
ห้องเจ็ดสิบหกจ้ะ
เออมีแต่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเพิ่นเจ็ดสิบหกเอ้าเจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบหก บ้านไหนน้องละ
บ้านวังพระจ้ะ
บ้านนี้ก็
บ้านวังพระจ้ะ
วังพระดอนมูแดงเนาะ
จ้ะ
ห้องไปเจ็ดสิบหกแม่ลูก
จ้ะ
โอ้จักปีละหนูน่ะจักปี เจ้าของอะจักปี
สิบสองปีจ้ะ
เจ้านั่นไหม
สิบสองปี
น้องหยังซื้อน้องหยัง
น้องเอิญจ้ะ
สิบสองปีมาเท่าแรกบ่
มาหลายเทื่อแล้วจ้ะ
เอ้าคือบ่พอนะมาหลายเที่ยแล้ว โคมนี่ห้องไปเจ็ดสิบหกนะครับควายน้องเพิ่น แม่ลูกเด้อนะครับแม่สูงประมาณ ร้อยสามสิบนี่ละลูกตัวแม่ ลูกงามดีนะครับ เอา ถือว่างามของเพิ่นอยู่นะครับ ไม่ได้ลูกจักตัวน้องละ
ควายลูกแรกจ้ะ
ควายลูกแรกนะครับเนาะ นี่ควายนักเรียนเด้อนะครับซอยซื้อซอยอุดหนุน พอได้เงิน ไปโรงเรียนใกล้เปิดเทอมละสิได้ซื้อชุดใหม่เกิบใหม่ เนาะ เออถ้ามันเหลือหลายก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่พูดแล้วแม่เนาะ <laughs> ใส่เบอร์แน่ลูกละ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเก้าแปด
ต่อได้เนาะ
ต่อได้
ราคานี่ต่อได้นะครับน้องนักเรียน สิบสองปี
ค่ะ
ยุบสิขึ้นมหนึ่ง
สิขึ้น ป.หก จ้ะ
บ่ได้ยิน
สิขึ้น ป.หก จ้ะ
โอ้ อยู่ปห้าสิขึ้นปหกเด้อนะครับ มันก็ได้ย้อนแท้เนาะลูกเพิ่น ลูกข่อยว่าท่านลูกอยากขี้นอนอยู่ เล่นเกมเด็ก ใครแน่แต่ลูกเพิ่นนี่แหละลูกเจ้าของจักเป็นยังไงดอก เอามักโทรหาลูกเพิ่นเด้อโอ้มักโทรหาเพิ่นเด้อนะครับ ต่อได้ วังพระดอนมุดแดงนะครับห้องไปที่เจ็ดสิบหก ขอบคุณจ้า พึ่งพ่อนะครับบรรยากาศควายดอนนะครับ
แม่น
อะไรเพิ่นอยากออกกล้องแล้วนั่นนั่นนั่น
โอ้ยราคาสี่หมื่นสองนี่
สี่สิบสองนะครับ
เออ
สมเป็นเสื่องเป็น
โอ้ยเบิดเท่านั้นเนี่ยนี่
หมายถึงคนนั่นแม่นั่นนะ
คนก็เป็นนี่คนแห้งคล่องแห้งนี่เออคนแห้งคล่องนี่
โอ้
สี่หมื่นสองนี่
ผู้ ดอนนะครับ สมเป็นเสื่องเป็นเฮ็ดพอพันธุ์ได้
โอ้ย เบิดเท่านั้น
ครับผม คนขายบ่ต้องถามนะครับแล้วของคัก
โอ้ยคนขายแห้งเสื่องเก่งเนี่ยนี่ เอาเสียวเสียว
บ่สูงบันไดเด้อนะครับ บ่สูงบันไดอ้าวเวลาเสื่องมันสิบ่ได้โจมให้บ่
ยังก็ยังเอาขึ้นกันแท้เตียงก้อยต่อกันได้ตัว
สิบ่ได้ขุดหลุมให้ตัวแม่บ่
เออ เออเมื่อเท่านั้นเนี่ยเนาะ
บ่
เอาตัวนึงเครื่องถ่ายรถใส่มันหนก็ได้ตัว
โอ้
เอาค่อยแม่ไปตึ้งตึ้ง
เอาเพิ่นนี่ไปท้ายรถเลย
แม่น
โอ้
น้องมึงไปยัง
เท่าได้ก่อนราคาเริ่ม
สี่หมื่นสองนี่
สี่สิบสองนะครับ งามของเพิ่นอยู่เด้อนะครับ
โอ้ยงามในทั่วบ่มีเด้อ
พิษเดินเป็นตัวผู้นี่ล่ะ เอาไผมัก
แม่น
กะกับบ่ค่อยมี
โอ้ยบ่มีดอก
หำกับส้มผู้อย่างงามเลย
แม่นเนี่ยเนาะ
หำส้มผู้เลยวะ
โอ้ยชมพู่เนี่ยเนาะ
ป๊าดตัว
โอ้ยอีดีเนี่ย
ดากครับพุ่น ราคาพอไปเรื่อยๆนะครับ
เออ
กะบ่มีเลยนะครับ
บ่ บ่มีแล้วเนาะ
รูปรอแห้ง
กะบ่มีเนี่ย
เบอร์เบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์สามหก สองสองหกสามหนึ่ง
บ้านได้ป่ะเนี่ย
ในใต้
ไรไต่พี่บุญนะครับ
แม่นครับนี่
อายุเท่าใดล่ะนี่
ได้เป็นสามปีกว่านี่
วัวควายสามปีนะครับกำลังมันเสื่องรุ่นนี้
โอ้ย น้ำเสื้อพ่วมแห้งนี่
โอ
น้ำเสื้อพ่วมแห้งนี่นี่
้
เมื่อปัดได้ปัดนั่นนวลนะ
โอ้ เอาเป็นพ่อพันธุ์ไดเดินนะครับ
โอ้ยได้เนี่ยเนาะ
เอาไปส้มเอาไปโอ้ยเอาไปส้มมานะเอาไปสมควายดำ
โอ้ยออกดูร้อนนวลนั่น
ออกลูกรอนกำไรอย่างดีเลย
เม็ดเท่านั้น
ป้า เอา กะก็บ่ค่อยมีเด้อนะครับ
โอ้ยบ่มีดอกมัน
เออ
กะมันนั่น
มีแต่พ่อใหญ่นี่แหละกะ
เออกะตัวห้อยจีนกากระไรน่ะราขนุนนี่
ใส่ห้อยตีนกา
ว่าท่านเปิดเมียนว่ามัน
ห้อยรถไถตัวนั้น
ว่ารถไถ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพ่อนะ
หกแปดครับ
ห้องไปที่หกสิบแปดนะครับสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่บวกครับ
เอา ขวัญ ทางหนาเด้อนะครับ หน้าตา ใส่ท้องพร้อมนะครับกระดิ่ง ตัวนี้ได้บาทนี่
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าครับตัวนี้
ตัวนี้สี่สิบเก้านะครับน้องมัน เอื้อยน้องนะครับราคาไล่เลียกัน ไล่เลียหลายเติบ แข้งขาถือว่าใหญ่ใส่ได้สีสันควายใหญ่มาเต็ม กกหางครับ ผัวหางครับ เล็บครับเล็บงามนะครับบ่เปิม ควายแม่สาวล่นๆตัวหน่อยสูงหลายวันไหนครับ
ร้อยยี่สิบบวกครับ
ประมาณนั้นนะครับ จักปีจักเดือนตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ปีสองเดือน
ตัวน้อยเด้
ตัวน้อยแปดเดือน
โอ้นะครับไล่เลียกัน
อ่า
งามทั้งคู่นะครับ ไผหาอยู่สีงามๆแน่ เอาไปเลี้ยงเอาไปสมเอา
ไปอย่าง
ใส่เบอร์มาหัวหนะ
เบอร์จำบ่ได้ครับ
เนี่ย สิโทรยังไหน
มันจำเบอร์บ่ได้เต้มันเล่นแต่เฟซเอานะ
เนี่ยเฟซบุ๊กซื้อยัง
เฟซบุ๊กชื่อวีรวัฒน์ครับ
ภาษาไทยบ่
ภาษาไทยครับ
เอาครับ
วีรวัฒน์ป้อมชู
ทักไปหาทางเฟซบุ๊กเด้อแต่ไม่ได้ขายนะครับ
ครับกล้วยงามๆ
สำหรับพี่น้องแฟนเพจ
อืม
เอาขอบคุณครับผมบ้านได้ล่ะ
อยู่เสียเชียงใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เด้อนะครับ นี่แหละครับตลาด ควายนะครับวารินชำราบวันแรงงานแห่งชาตินะครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนมา แฉะจืนยังหน่อยเด้อนะครับการซื้อขายกะ พ่อมีนะครับเรื่อยๆคนหลายเด้อนะครับมื้อนี้ เอานะครับค่อนข้างจะคึกคืนอยู่ บ่ฮ้อนครับมื้อนี้เนื่องจากว่าแดดบ่ออกนะครับ ควายก็ยังหลายเด้อนะครับ ป้าซื้อขายมวลครับมื้อนี้บรรยากาศ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้ง มีความสุขในการพักผ่อนวันแรงงานแห่งชาตินะครับพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปวันพุธนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ